ร่วมสร้างสรรค์โดย
คนไทยอีเวนต์เด่น
โอ้วันนี้ไม่นั่ง
ตกใจ อีเวนต์ทั่วไทย
<laughs> อีเวนต์ไทยใครจะไปยกมือขึ้นสวัสดีค่ะ
ยกมือขึ้นสวัสดีครับป๋อมครับ
ฟ้าค่ะ
จริงอ่ะ
จริง
อ่ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> กับรายการ
เที่ยวละไม
เที่ยวละไมค่ะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า
ไม่เลย
<laughs> พี่ป๋อมไม่คิดถึงฟ้าใช่ไหมโกรธงอน <laughs> อ่า
ไม่เลย ไม่พี่พูดเล่น
ค่ะในสัปดาห์นี้ก็มีอีเวนท์ที่ สนุกสนุกมาฝากกันอีกแล้ว
แน่นอนแล้วเราต้องไปต่างจังหวัดกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ backpack ไปเลยอืมซึ่งในตอนนี้นะคะณขณะนี้มันกำลังร้อนมาก
นะ อืม
แต่ว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าฝนด้วย
นะ ใช่แล้วอาจจะแบบว่า ไปต่างจังหวัดบางคนอาจต้องขับรถไปนะก็ต้องขับรถกำลังมาระวังนิดนึง
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ แต่ยังไงเราก็ไม่หยุดหาที่เที่ยวมาให้ท่านผู้ชมนะคะ
ใช่
ไปเที่ยวกันอืม
นะ
ใช่แล้วค่ะ
อาจจะแบบไปเช้าเย็นกลับก็ได้นะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะแพงไปหรือเหนื่อยไป
คือแบบว่าน้ำมันหมดกลางทางโอเคกลับก็ได้อะไรอย่างงี้
เออ โอเค ไปที่ไหนดีกว่า
ใช่ไหม อ่าสำหรับอีเวนท์ที่นำมาฝากกันในวันนี้ก็คือเป็นงานเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดานะคะ
อืม อื ม
ครั้งที่ หก แล้ว
ว้าวซึ่ง
อืมซึ่งจัดขึ้นที่
จังหวัดสระแก้ว
ค่ะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมไปเรื่อยๆเลยนะคะ
อ่า
ค่ะอ่า ซึ่งในจังหวัดสระแก้วเนี่ยก็มีที่เที่ยวเยอะมาก
แน่นอนแต่ว่า
จริงๆแล้ว อืม
พี่อยากจะบอกว่าในงานเนี่ย
อืม
ผีเสื้อ
ใช่แล้ว เพราะว่าผีเสื้อเนี่ยเขาจะออกมาปรากฏตัวให้พวกเราเห็นน่ะก็คือในช่วงห่น้าฝน
อ่า ใช บินแบบอย่างนี้นะ
เราผีเสื้อมันคงจะบินอย่างนี้มั้งพี่ป๊อ
อาจจะบินกันเชียงนะ
โอเค
หรือบินฟรีสไตล์
ตีกันเชียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผีเสื้อไม่ได้ว่ายน้ำ
โอเค
อ๋อโอเค
ซึ่งจะจัดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติปางสีดานั่นเองใช่ไหม
อืมกิจกรรมในงาน
ก็มีทั้งการถ่ายรูปจัดทริปถ่ายรูปดูผีเสื้อ
อันเนี้ยพี่ชอบมาก
ถูกต้องอืม
นะจัดถ่ายรูปผีเสื้อนะ
เนาะแบบว่าเป็นช่วงเวลาพักของพี่ป๋องเพราะปกติถ่ายแต่สาวๆ
อ่า ใช่ก็ถ่ายรูปผีเสื้อแบบอบอวบขาวๆเลยนะหมวยๆเลย
<laughs> ไม่ใช่ผีผีเสื้อสมุน <laughs> ค่ะ อ่านอกจากนี้ก็ยังมีการปั่นจักรยานสู่ภูเขานะคะระยะทาง
อ่า โอ้นึกนึกนึกว่าน้องฟ้าจะบอกปั่นจักรยานท่าผีเสื้ออีก
ยี่สิบห้า กิโล <laughs> ไม่ละค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ อ่า ปั่นจักรยานสู่ภูเขาต้อง ยี่สิบห้ากิโลเนี่ย
อืม มีสิบห้ากิโลเลยเหรอ
ใช่ healthy มาก healthy มาก ต้องแบบว่าเตรียมสภาพร่างกายไว้ดีใช่ไหม
ไกลนะ ใช่ ปั่นกันน่องแตกอ่ะ
<laughs> ค่ะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีนวดเพื่อสุขภาพด้วย
อ่ะ
ทริป
นวดมาราธอนเปล่า
ทริปนวดมาราธอน
<laughs> นวดท่าผีเสื้อ
เอามาจากไหน
นวดท่าผีเสื้อ
<laughs> นี่เมื่อไหร่จะเลิกท่าผีเสื้อสักทีเนี่ย มีอะไรกับผีเสื้อปะเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีจริงพี่สาบานได้จริงๆโอเค
อ่า โอ้โหสาบานได้ ค่ะ
ไม่จะบอกว่าเมื่อกี้มันจะเขามีเออวิ่งแข่งวิ่งมาราธอนด้วยไงเออ
อ่า อืม ใช่ ซึ่งในทริปนี้เนี่ยก็ทั้งเพลิดเพลินนะถ่ายลงถ่ายรูป นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นสุขภาพ
เออ
มีทั้งนวด
ใช่
มีทั้งปั่นจักรยานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
healthy เนอะนิดนึง
ไปกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้เป็นแก๊งโอ้เย่
อ่า เพิ่นเพิ่นอ่ะนะ
ใช่ เพื่อนๆ อ่า
เอ็มเอสเอ็นมาก
ใช่แล้ว แล้วก็อืม
แต่สระแก้วเนี่ยนอกจากว่าเที่ยวงานนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีแหล่งที่เที่ยวอื่นๆอีกมากมายนะ
ยังมี ใช่
ที่แรกที่เราจะแนะนำคือ
ใช่ค่ะ เป็นสหกรณ์
ตลาดโรงเกลือ เฮ้ยตลาดลงเกลือ
อ่าผิดคิวนิดนึงตลาดโรงเกลือ
ตลาดลงเกลือ
อ่าใช่ไหมซึ่งตลาดโรงเกลือก็มีอะไรคะพี่ป๋อง
อ่า แน่นอนว่าอ่า เป็นเรียกว่ารวบรวมสินค้าเครื่องใช้ส่วนตัวทุกอย่างเลย
ใช่เราก็เลือกซื้อเลือกหาได้อย่างมากมายใช่ไหม
อ่าเสื้อผ้า
กระเป๋ารองเท้าเข็มขัด
ก็ทุกอย่างอ่ะ
ใช
ทุกอ่ย่างที่คุณนึกได้อ่ะ
อืมก็คือเราออกนอกจากนอกกรุงเทพเราก็ยังมีที่ช็อปว่างั้น
เออ ใช่
ใช่ปะคะนอกจากนี้เป็นที่ไหนอีกบ้างคะปราสาทปราสาทสต๊กกอกธมนั่นเอง
อืม
อันนี้ก็คือ
คือเป็นปราสาทที่เก่าแก่มากเขาก็สันนิษฐานกันว่าสร้างตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบสี่นะ
ค่ะ โอ้โหเยี่ยมไปเลยนะคะ
โอ้ย ก่อนน้องฟ้าเกิดนิดเดียวเองอ่ะ
อืม
อื้อหือ
จ้าพี่ป๋อมก็ได้ข่าวว่าเกิดก่อนฟ้า
พูดแล้วขนลุกแสบคอเลยทีเดียว
<laughs> เอ้มุกนี้คุ้นๆ
<laughs> เอามาใช้ซะหน่อยหนึ่ง
<laughs> ใช่ ซึ่งอ่าเราก็ไปเที่ยวกันโบราณสถานเนาะ นอกจากนี้ก็ยังมีสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
นะ อืม
ซึ่งสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นอ่าเป็นโรงเลี้ยงนมวัว
ใช่
เออวัวนม
<laughs> นมวัว
<laughs> ใช่ไหมใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศเลยใช่ไหม
อ่าเขามีการผลิตออกมาเป็นนมพาสเจอร์ไรซ์นมเปรี้ยวก็มี่นะคือแบบไปถึงแบบ
ใช ค่ะ
น่า
อืม
สดๆเลยตรงนั้น
นอกจากนั้นก็ยังมีสถานที่ธรรมชาติให้ท่องเที่ยวกันก็คือเขาฉกรรจ์นั่นเองนะคะ
นะซึ่งเป็นที่ที่ เขาเลี้ยงนมนมโควังน้ำเย็นเนี่ยแหละเอ
อ่าใช่แล้วก็คือเขาฉกรรจ์เนี่ยนะก็เป็นเขาหินปูนสามลูกต่อเนื่องกันใช่ไหม
อ น่าเป็นสถานที่ที่ที่น่าสนใจนะแบบว่ามีติดทะเลด้วยคิดว่าไปสระแก้วแล้วจะไม่มีแบบเหมือนเป็นแหล่งน้ำเหรอจริงๆแล้วไม่มีไม่ใช่นะ
อืม ไม่ใช่มี
มีมี
อ่าแล้วนอกจากไปถ่ายผีเสื้อแล้วก็ไปถ่ายอ่าเป็นวิวธรรมชาติสวยๆกันไปพักผ่อนหย่อนใจ
อ่าชื่นใจได้เหมือนกัน ใช่ อืม แน่นอน
มีที่ไหนอีกไหมคะพี่ป๋อม
นึกไม่ออกแล้วอ่ะน้องฟ้านึกออกแล้ว
นึกไม่ออกเพราะฉะนั้นต้องไปเยี่ยมเองไปเยือนเองที่ไหน
เอ้ยมีอีกมีอีก ของกินเมืองอลันไงโอ้ย
โอ้โห อันนี้นี่ถ้าเกิดพลาดเนี่ยพลาดเนี่ย
พลาดได้ยังไง พลาดได้ยังไงเนี่ย
อ่ามีอะไรบ้างคะแหนมนงแหนมเนืองอะไรอย่างงี้เป็นอาหารขึ้นชื่อ
ปอเปี๊ยะเออคือคือจะบอกว่าที่นั่นนะเขาเป็นแหล่งรวมเขาเรียกว่า
เออ
อารยธรรมของ หลายๆประเทศเพื่อนบ้านรวมกันเวียดนามกัมพูชาลาว
หลายๆประเทศใช่ค่ะ อืม
อะไรประมาณเนี้ยคือแบบเจ๋งนะ
อ่าหลายวัฒนธรรมหลายของกินหลายประเพณีใช่ไหมหลากหลาย
ใช่ ของกินก็เลยแบบแปลกๆใหม่ๆเอามา mix and ไม่ match ด้วยกัน
ใช่ mix and ไม่
เอา mix and match ด้วยกันนะ
match ก็ได้นะคะสำหรับคนที่ชอบกินก็กินอะไรก็ได้
เอ อ
match กันหมดเลยอะไรอย่างนี้
คือแบบเจ๋งนะแบบ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าอาหารเป็นเพื่อสุขภาพเหมือนกันนะของเขาอย่างเงี้ย
ค่ะเพราะว่าแหนมเนืองเนี่ยเขาก็จะเน้นในด้านผักเนาะเพื่อสุขภาพอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเคยเคยได้ยินคำว่าก้าก้าจ๋าก้าจ๋า
ใช่ อืม ก็จ๋านี่เหมือนกระจังมา
รู้จักว่า กะจังอะไรอย่างงี้ใช่นี่เป็นของกินอย่างหนึ่งนะคะที่ขึ้นชื่อของเขาก็คือทอดมันปลานั่นเองถ้าเกิดอ่าใครเคยกินเขาเรียกว่ากะจ๋า
อ่า อืม อ๋อ
ฮะเออกะจ๋า
จำไว้เป็นความรู้นะ
ใช่ค่ะ
เวลาเราไปร้านอะไรแปลกๆเราก็สั่งแบบนี้นะ
กะจ๋าที่หนึ่ง
เขาก็เขาก็จะบอกว่าไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
งั้นขอทอดมันปลาแล้วกันพี่
อ่า
<laughs> โอเคนะคะ
ที่เที่ยงหมดยังเนี่ย
ที่เที่ยวเนี่ยมันยังไม่หมดหรอกพี่ป๋อมแต่ยังไงเราก็ต้องไปเยือนเองถูกไหม
อ่าไปเยือนเองเลยใช่ไหม
อ่าไปเยือนเองอะไรอย่างงี้อย่าลืมนะคะกับกับที่ไหนคะงานเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดานะคะซึ่งจัดครั้งที่หกแล้วอย่าลืมใช่ค่ะ
เออ อืม งาน สีดา ว่าแล้วปีหน้าต้องเป็นปีที่เจ็ดแน่นอนครั้งที่เจ็ด
แน่นอนค่ะเพราะว่าเทศกาลดีๆแบบนี้เนี่ยก็มีแต่คนอยากไปเที่ยวถูกไหม
อ่า สำหรับใครที่ไปมาแล้วนะ
อืม
มาแบ่งปันมาแบบว่ามาแชร์กัน
แชร์กันได้นะคะ
เออมาเอารูปถ่ายมาโพสต์กันให้ดูนะว่าแบบเอ้ยเนี่ยเจ๋งนะที่เนี่ยเออเขาวหน้า
ใช่ที่ไหนคะ
ที่จังหวัดสระแก้วนั่นแหละ นี่ถามพี่เนี่ยพี่ไม่รู้เหรอ
<laughs> โอ้
โอ้ย
ยรู้อยู่แล้วนะคะยับยับเฉยๆอ่ะ
แน่นอนเลย ก็เลยติดตามข่าวสารจากเว็บเราเนาะ Event Pro in Thai
ค่ะ อินไทยใช่ แล้วก็มีใครก็ไปติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้จาก
จาก
Twitter แอม
iameventpro
iameventpro เหมือนกัน
และ Facebook iameventpro เช่นกัน่
ใช ค่ะ เจอกันเทปหน้า
สำหรับ คราวนี้
อืมเจอกันอืม
หมดแล้วเนาะ ใช่แล้วคราวหน้าจะไปที่ไหนมา
เตรียมตัวไปเที่ยวแล้ว
อย่าลืมติดตามช่องเรานะครับ Event Pro in Thai ช่อง
ค่ะ
อี สอง นะครับกับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่อง อีสอง
นะ
นะคะ
กับรายการเที่ยวละ mile
เย้
เราสำหรับนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ